กิล่อีปโป๊ปโปว้าดหลายเนาะขุดเอาบันี้แม่อใใปโอ้ี่เห็ดพปกน้ำเนาะอ๋อตัวใบใหญ่ได้เห็ดพวกนี่ตาาคู่หนึ่งเท่านั้นะเว้่่ไน,นี่ฮะกบตัวนี้นะบูดเงาห้าสิบพันกบน้อยนำเนาะกบนี่เด้คูกบนี กหาซิฟดยสี่ิ้หก็ได้สี่ิากัได้สี่มาก็ด้โดอันนี้หามาเอาซอยเจ้าเ้พวกมันเกิดอยู่บนปอดไพ่ยีตินี่น้องปอดไยีโคกโคกแบบนี้พอมีนะุอะไรเฮ้ได้ชิ้นหกเลยอโะใหได้ชิ้จ้าต้องคอยยรออีหาซิยุ่าไม่ซอยเาได้อย่ามาูใครจนแ้ตัคนเดย

ตัวเงียวสบาต่ำเออตัวนี้เอาหนเออตัวเงี้ยทงทงซื้อต่อเขามาบอม์กแดงลพูกเองซื้อต่อเขามานบ้ระเบอยาวให้พวกมากแงก่อน คณะอีกพี่อไปช่วยานหเอ้าันต้องอาโจมมาไปม้าเรือนะคเอาเลยเอาทุกทนไปเฮ็ดพวกมาแกงเลวทุกคนเลยมาแกงยังคณะว่าเ้าจะไป่ม้คนแงเลยมาคาร์ข้ามือบอได้โอ้ยประกบตั้งแต่เตือนเนาะโอ้อารมนะอานะมาบ้งก่อนทา้งเีย เมื่อปอนเนอรเมื่อปอนเนอรอ้โหนี่ตัวน้อยก็มีนี่สี่สิบห้าสี่สิบก็ได้โอ้โหขายก่าสามชิะนะันนี้สามชิปก็ได้กเลยอกอันนี้แปดชินี้สามชิปเป็ชเช้าจ่ายเลยดิโอ้โหอเป็นเช็เช้าแล้วเป็นชดชิปแปิเขาจะซื้ออยู่แต่วันยาซื้อป่าเนาะอ่อน เดอด้อง้งีเยรป่าราต้อด้นอนัได้เดียเทียบกอช่องอันแปดสิบไปกรได้อันนี้เจ้านึ่เกเอาสามสิบก็เน่นเอากไดีานเทียบกอย่ใช้การบเรตชใ่ซื้อ่ใคนี

เอาสิบเอาสิเอาเลยตัางละเบียบชิพันกีบร้อยกว่าบาทไทยสี่ดอลลาร์เอาเลยออสามสามจุดห้าดอลล่าสหรัฐตอนนี้เดินทางมาฮอดเมืองพาราไซต์แขวงนโซนเดเคสระยะในการเดินทางมาตั้งแต่เซโนมาฮอดนี้นี่อยู่ที่ ็ดิบกิโลเมตรเขาเดินทางมาได้เ็ดิบกิโลเมตรแล้วยินดีเ มือเชิปอนดินแดนอุตมวิไลเป็นทินของเผ่าผู้ไทยสวยงามดั่งเมืองสวรรค์นิทธรรมาชาติ น้ำตกสวยงามจับใจสาวผู้ไทยก็มีแต่คนนาง,งามมือเชโปนดินแดนแห่งธรรมชาติมีน้ำตกตาดสลลดสติงามลายตาดสะโคยทำปองสายทางล่องไหล งามน้ำใจผู้สาวเผ่าผู้เผ่าตีเชิญเมยางเมืองงามแห่งแดนผู้ไทยมีแม่น้ำใหญ่ชื่อปนเชบังเฮียนไสดีจินแดนแห่งน,นี้ยังมีสิ่งที่น่าชมเชิญท่านมาชม ไม่ยามสาเมืองเชปนอยู่เมืองเชปนยังมีผู้บ่าวใจดีเป็นมิตรไม่ตีตอนฮับอย่างจริงใจเป็นยูทูบเบอร์น้ำสนอแต่สิ่งสวยงามเที่ยวจนหมดชีวิตของคนมุงดอ ฝากทันติดตามบาลักคนเดินทางขออยู่เคียงข้างตอนที่ตลอดไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอย่าทิ้งกันฮัดชมทุกวันบาวรักคนเดินทาง ดีเป็นนิดไม่ตรีตอนหับอยานจริงใจเป็นยูทูบเบอร์นำเสนอแต่สิ่งสวยงามเที่ยวจนหมดชีวิตของคนบนดอยฝากทางติดตามเบาลักคุณเดินทาง ยู่เคียงข้างเอฟที่ตลอดไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอย่าทิ้มกันฮับชุงทุกวันเป่าลัดคนเดินทาง มาฮอดเฮือนไปที่เฮียพออ้อผิดอยหน่ง้อยหกสิบกิโลเมตจากซีดโดมาฮอดเฮือนบราดใส้คอาวอ่ายยูที่60สิบาเจกิโมตรต่อชัโมงโซลารเมน60โดยเฉลี่ยหอง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยเนาะเราไปไดูน้ำมันนี่น้ำมันในเรือแต่ซํำนีนนน้ใส่เต็มทางจนล้นใส่จนล้นทางในเรือซํานี้ก็คือว่าโอเคอยู่เนาะ เอาเนาะเผืประหยัดอยู่ด้วยน้ำมันนี่ได้เอาพอดีเวลานีิฮอดที่ประมาณฮอดเมื่อกี้นี่เมืลอวเบิ้งโมงเมื่อกี้ได้ทอดสดเป็ดโมงก็ใช้เวลาไปสามชั่วโมงไปแต่ชีโมงครึ่งเนาะห้าหกเจ็ดแปดชีชั่วโมงพี่น้องเลยพอดีชีชั่วโมงเพราะว่าต้องพักในเด้มื่อวนต้องพักแนี่ลนแล้วก็ต้องพักในเพราะว่า มันเทศให้เครื่องลดหอนนะพักประมาณบางบอนกับพัก30นาทีบางบอนบัลลังก์กัพักหนึ่งสัปโมงเนาะเอาสำหรับวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เล้วพี่น้องไอหอนเพื่อนหอนชานจะได้อ่านน้อาบในแล้วก็สีตัดคลิปที่ไปถ่ายมาเนาะแล้วสีอัปเดตลงไปแล้วก็ปาไว้แล้วก็จังสีพักพอ,อนอนเหมือนี้นะเมื่อแห้งไปเนาะ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดตามกดคอมเมนต์กด subscribe ิกเพื่อเป็นกำลังใจให้บรัรลังเฮตุคลิปในครั้งถัดไปเนาะคลิปนี้ขอกล่าเขาว่า สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง good night